ปลาตัวใหญ่นะแม่
เอาเอาเอาดิพ่อเอาให้ได้เลย เอา
ปลาตัวใหญ่ ไม่รู้ปลาอะไร
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยจะรู้ได้ไงว่าใหญ่
โอ้โหดูเบ็ดดิ เบ็ดโกงขนาดนี้
เบ็ดที่ไหนนี่ไม้ไผ่
เออไม้ไผ่โกงเลยเนี่ย ดึงแรงมาก
มายังได้ยัง
มันไม่ยอมขึ้นด้วย
ปล่อยมันไปดิพ่อ อุ้ย ไม่ใช่ปลาทับทิมเหรอ
ไม่ใช่หรอก ปลาทับทิมอะไรจะใหญ่ขนาดนี้
ก็มันเป็นสีแดงๆอ่ะ
มันไม่ยอมขึ้นด้วย
อย่าเอามันไปพันไม้ไผ่ดิ หมดแรงยัง
พี่หมดแรงหรือยัง
<laughs> เฮ้ย หนึ่งนาทีแล้วพี่ยังเอาปลาขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ดูปลาสิ
พ่อระวังไม้ไผ่หัก ติดแล้วเหรอ
ติดทั้งไม้ไผ่ติดทั้งเยอะ
หลุดแล้ว
ยังติดไม้ไผ่อยู่
ว้าวปลานวลจันทร์
ลากกันมาก่อน มีจากไหมวะ
พ่อจะเอามันไปกินจริงๆเหรอ
ไม่คงจะปล่อยอ่ะ
มันจะตายไหมล่ะ
ไม่ตายหรอก ไปแล้วเวทจะหักแล้วเนี่ย
เออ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  ไหนอะตัวปลามายัง ยังไม่เห็นปลาเลยเนี่ย ว้าว